อ่าถัดไปเป็นข้อสาม ข้อสามของใครครับ
ของหนูค่ะอาจารย์
อ่าลองดู อ๋อนี่เป็นเรื่องตู้แช่มือหนึ่งมือสอง
อาจารย์เห็นหน้า Excel ไหมคะ
ครับครับเห็นแล้วครับ
ค่ะ โจทย์เขาให้มาก็คือตู้ โดยเขากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเป็นตู้มือหนึ่งหรือตู้มือสอง ถ้าเป็นตู้มือหนึ่งต้องจ่ายเงินดาวน์หนึ่งแสนบาทค่ะ ผ่อนห้าปี ตกปีละ สองแสนห้าหมื่นบาทค่ะ โดยเริ่มผ่อนตั้งแต่สิ้นปีที่หนึ่งค่ะ ถ้าเป็นตู้มือสองจะต้องจ่ายเงินดาวน์หกหมื่นบาทค่ะ ผ่อนเป็นเวลาสิบปี ตกปีละ สองหมื่นบาทค่ะ โดยเมื่อสิ้นปีที่สิบนะคะ ราคาค่าซากของตู้ มือหนึ่งอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ราคาค่าซากของตู้มือ มือสองจะอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทค่ะ เขาให้พิจารณาว่า โรงงานควรจะตัดสินใจซื้อมือหนึ่งหรือว่ามือสองดีค่ะ เพราะอะไร โดยให้ใช้วิธีมูลค่าปัจจุบันค่ะ เอ็น พี วี อัตราคิดลดที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หนูก็เลย สร้างตารางค่ะ เป็นเวลา สิบ ปีใช่ไหมคะ โดย คอร์สเริ่มต้นค่ะ มือหนึ่ง อยู่ที่ หนึ่งแสน บาท โดยผ่อนปีละ สองหมื่นห้าพัน ค่ะ เป็นเวลา ห้า ปี
อืม
หนูก็หาค่า หาค่า พี วี factor ค่ะ
ครับ
เข้าสูตร ก็จะได้ค่า พี วี ออกมาค่ะ
อ่า
อันนี้เป็น อ๋อ เมื่อสิ้นปีที่สิบอะค่ะ มือหนึ่งจะมีราคามูลค่าค่าซาก เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท หนูก็เลยใส่เป็นบวกไว้ค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆจะใส่เป็นลบไว้ค่ะ
ครับ
ค่าที่ได้ก็จะเป็นติดลบ หนึ่งแสนหกพันห้าร้อย กว่าบาทค่ะ ส่วนมือสองค่ะ คิดในลักษณะเดียวกันค่ะ เริ่มแรก เอ่อ เงินดาวน์ค่ะ งวด งวดแรกเป็น หกหมื่น บาทค่ะ ผ่อนปีละ สองหมื่น บาทค่ะ ในปีสุดท้ายค่ะ มีมูลค่าค่าซาก ห้าหมื่น บาท เอามาเอาเงินผ่อนที่ต้องผ่อน สองหมื่น บาทลบกับมูลค่าซากค่ะ จะเหลือเป็น สามหมื่น บาทค่ะ คิดหาค่า พี วี factor แล้วก็นำมาคูณได้ พี วี เท่านี้ค่ะ หนู เอ่อในการพิจารณาตัดสินนะคะ หนูก็ค่าความต่างของมือหนึ่งกับมือสองอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสองบาทสิบสี่สตางค์ค่ะ ทำให้ถ้าเกิดว่าโรงงานจะตัดสินใจซื้อค่ะ หนูคิดว่าซื้อเป็นมือหนึ่งเลยจะดีกว่า เนื่องจากค่าความต่างของราคามูลค่าค่ะ ไม่ต่างกันมาก รวมถึงถ้าซื้อมือหนึ่งไปเลยอะค่ะ ประสิทธิภาพในการทำงานต่างๆ น่าจะดีกว่าการใช้มือสองค่ะ
นี่ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ซื้อมือหนึ่งเพราะว่าค่าใช้จ่ายตลอดอายุโครงการ ต่ำกว่า
ต่ำกว่า
ซื้อมือสองโอเคอ่ะตัวเลขตัวเลขก็ถูกครับโอเคเนาะไอ้สิ่งเนี้ยมันสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่เราเรียกว่า life cycle cost นั่นแหละนะสิ่งเดียวกันนะครับ โอเค โอเค เรียบร้อย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เนาะอันนี้คือสิ่งที่เขาเรียกว่า life cycle cost นั่นแหละ ก็คือการวิเคราะห์นี่แหละ มูลค่าที่เกิดขึ้นตลอดอายุโครงการ แล้วก็ดูในดูบนฐานเวลาเดียวกันคือมูลค่าปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยเกิดเวลาไปทำงานแล้วไปเจอคำว่า แอล ซี ซี หรือ แอล ซี เอ อะไรอย่างเงี้ยมันคืออารมณ์นี้เลยครับ ก็คือวิเคราะห์ว่าตลอดอายุโครงการมีรายรับรายจ่ายอะไรเกิดขึ้นบ้าง สุทธิแล้วตลอดโครงการเนี่ยมีค่าใช้จ่ายรวมเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ เขาก็เรียก life cycle cost เรียก life cycle analysis อะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ มันคือเรื่องเดียวกันเลยครับ คือเรื่องนี้แหละวิเคราะห์มูลค่าปัจจุบันนี่แหละเนาะอ่า นี่คือข้อสามนะครับ